สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับอาชีพของคนไทยในสมัยก่อนกันค่ะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าคนไทยในสมัยก่อนนั้นมีอาชีพอะไรบ้าง นักเรียนลองคิดไว้ในใจนะคะ และเดี๋ยวมาดูว่าครูปุ้ยจะพูดถึงอาชีพอะไรบ้าง และเราก็จะมาฝึกอ่านกันค่ะ พร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วนับ 1 2 3 ไปค่ะ
มาที่รูปแรกกันนะคะ นักเรียนเห็นคุณยายกำลังทำอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ คุณยายกำลังปั้นหม้อดินอยู่นั่นเองนะคะ ซึ่งอาชีพที่เรากำลังจะพูดถึงก็คือ การปั้นหม้อดินนั่นเองค่ะ มาดูรูปที่สองนะคะ พี่สาวคนนี้กำลังทำอะไรนักเรียนรู้ไหมคะ พี่เขากำลังสานเสื่อค่ะ ซึ่งจากรูปนะคะเป็นเสื่อจันทบูร เสื่อจันทบูรก็คือเสื่อที่ทำมาจากต้นกกนั่นเองค่ะ สำหรับรูปที่3นี้ครูเชื่อว่านักเรียนหลายๆคนจะต้องเคยเห็นแน่นอน รูปนี้ก็เรียกว่าปลาตะเพียนใช่ไหมคะ ซึ่งปลาตะเพียนนี้ทำมาจาก ใบลานค่ะ เอาใบลานมาสานนะคะ รูปสุดท้ายรูปที่4ครูก็เชื่อว่านักเรียนเคยเห็นเหมือนกันค่ะ นี่คือตุ๊กตาของเด็กสมัยก่อนใช่ไหมคะ ซึ่งเขาจะเรียกว่าการทำตุ๊กตาชาววังค่ะ มาถึงช่วงฝึกอ่านคำศัพท์นะคะ คำศัพท์ตามใบงานที่ครูกำหนดให้มีทั้งหมด 10 คำนะคะ ให้นักเรียนลอกลงในสมุดด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดและฝึกอ่านนะคะ เดี๋ยวครูจะอ่านให้นักเรียนฟัง เพื่อที่นักเรียนจะได้ไปฝึกอ่านนะคะ ใบลาน สืบทอด พระพุทธรูป ทรัพยากร ต้นกก อนุญาต จักสาน เปล หม้อดิน สำหรับนักเรียนที่ยังอ่านไม่ได้นะคะนักเรียนสามารถเปิดย้อนกลับไปดูได้
ฝึกอ่านรอบแรกแล้วเป็นยังไงบ้างคะ อ่านได้หรือเปล่า ถ้ายังอ่านไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ
จนกว่านักเรียนจะอ่านได้นะคะ
ย้อนกลับไปฟังคลิปอีกรอบก็ได้
ถ้ายังอ่านเป็นคำไม่ได้ให้นักเรียน
แล้วก็ฝึกอ่านไปพร้อมๆกับครูค่ะ
อ่านแบบสะกดไปก่อนนะคะ
สำหรับคำไหนที่นักเรียนอ่านไม่ได้นักเรียนลองสะกดนะคะ
เช่น คำว่าหม้อดิน นักเรียนก็อาจจะอ่านว่า
เช่นคำว่า
หอมอหมอ
หอมออหมอ
หมอไม่โทหม้อดออิ
หมอไม้โท
นอดิน
หม้อ
หม้อดินอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
ดออินอ ดิน
ยังไงก็
หม้อดิน
ลองเขียนและฝึกอ่านดูนะคะ
นักเรียนลองสะกดคำแบบนี้ก็ได้ค่ะ อ่านบ่อยๆ อ่านซ้ำๆอ่านย้ำๆเดี๋ยวนักเรียนก็อ่านได้เองนะคะ
และพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ